เจริญธรรมค่ะค่ะวันนี้เรามาดูที่ฐานงานทำป้ายนะคะ ป้ายบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหน ซึ่งซึ่งพี่น้องได้บำเพ็ญกันเป็นที่เกือบจะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูมามาดูอ่า เหลือแค่ทำเขาเรียกอะไรนะทำ ทำ หลักของเขาอะค่ะ ในการที่จะปักได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกกับ อาคิดหน่อยค่ะ อาคิดคะเจริญธรรมค่ะ
ครับ
อาคิดมาจากจังหวัดไหนคะ
กสินครับ
ชื่อจริงว่าอะไรคะ
คึกฤทธิ์ครับ
คึกฤทธิ์ อ่าไม่ทราบว่าก่อนมา แค่อีกครั้งนี้เป็นโรคอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เป็นโรคอะไรครับ
เป็นโรคอะไร แล้ววันนี้ได้มาบำเพ็ญทำป้ายเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อะไรนะรู้สึก <laughs> ความรู้สึก
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีใจ
ดีใจที่ได้มาช่วยงานอาจารย์
ค่ะ
เอ่อ
อ่าแล้วทำแล้วยากไหมคะ การตอกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะคะ
ครับ
อ่า อ่านี่คือเป็นความรู้สึกของอาคิดนะคะ ที่ได้มาบำเพ็ญกับอ่าพระวิถีธรรมค่ะ ต่อไปอะไรอีกคะ